โค้ชเฟลิกซ์ ทีม Schwerin เปิดใจพูดถึง พิมพิชญา ถึงบทบาทที่ได้รับในทีม โค้ชเฟลิกซ์ เฮดโค้ชทีม Schwerin พูดถึงบีมพิมพิชญาหลังจากทีมประกาศเปิดตัวบีมบีหลังทีมชาติไทย เข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยโค้ชเฟลิกซ์กล่าวว่าเราภูมิใจที่ได้ต้อนรับพิมพิชญาเข้าสู่ทีม ด้วยประสบการณ์และความเข้าใจในเกมของเธอ จะมีบทบาทสำคัญในทีมของเราสำหรับโค้ชเฟลิกซ์รู้จักทีมชาติไทยอยู่แล้วในฐานะคู่ต่อสู้ของทีมชาติเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ ในการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการ โดยเธอเป็นผู้เล่นไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ทำให้การเซ็นสัญญาในครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ทำให้พิมพิชญามีโอกาสลงเล่นค่อนข้างสูง ประกอบกับการแถลงการของสโมสรที่คว้าตัวพิมพิชญา มาเพื่อทดแทนโนวามาริง หัวเสาคนเก่งที่ได้รับบาดเจ็บที่เข่าที่ต้องพักหลายเดือน โค้ชเฟลิกซ์ คอสลอฟสกี ดีกรีอดีตโค้ชทีมชาติเยอรมนีระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ